องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่นะคะร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดงานประเพณีสงกรานต์ค่ะ ประจำปี 2556 พร้อมกันนี้นะคะก็ได้จัดให้มีการแข่งขันจักรยานวิบาก ซึ่งมีประชาชนหลั่งไหลเข้าร่วมชมการแข่งขันครั้งนี้กว่าพันคนเลยทีเดียวค่ะ ที่สนามตลาดกำนันออสนายวันชัยธีระสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานยนต์วิบากพร้อมด้วยนายสุธีแล้วสศิวัฒนพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายอรรถพลพระรักษ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายพนมพระลักษณ์กำนันตำบลน้ำพุนายวิเชียรแคล้วคำพุทธกำนันตำบลห้วยไผ่ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนายอำนวยพระรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่กล่าวรายงานถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยไผ่จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2556 ขึ้น ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิ การส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ การแข่งขันกีฬาภายในตำบลห้วยไผ่ การประกวดร้องเพลง การประกวดสาวน้อยสงกรานต์รวมไปถึงการแข่งขันจักรยานยนต์วิบากในรายการราชบุรีซุปเปอร์คอร์ส 2013 เพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวตำบลห้วยไผ่และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ได้ชมการแข่งขัน ซึ่งหาดูได้ยาก โดยได้เชิญนักกีฬาจากภูมิภาคต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันชิงเงินรางวัล โดยแบ่งเป็นรุ่นๆหลายรุ่นค่ะ ซึ่งมีประชาชนชาวตำบลห้วยไผ่และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เข้ามาร่วมชมการแข่งขันจักรยานยนต์วิบากในครั้งนี้กว่าพันคนเลยทีเดียวค่ะ
คันนะครับ5คันนี่ก็สวยนะครับ ท่านพี่น้องชมเลยนะครับว่าสุดๆหมายเลข292อภิวัฒน์จันฉายหมายนะครับ เปิดห้าวิ่งแล้ว ขยับเข้ามาด้านในเลยนะครับเพราะรถติดโค้งนอกนะครับ อยู่ใครจะไปดูในช่วงจังหวะนี้ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับขึ้นมาก่อนแล้ว เปิดไฟกันอย่างเดียวแล้วตอนนี้มาแล้ว ไปแน่แล้วครับล้อกลมๆนะ
ไอเช็ค
อันดับหนึ่งนะครับอภิวัฒน์จันฉายจากสามชุกสุพรรณบุรี
รับไปแล้วถ้วย เมื่อกี้บอกว่าที่แรกแกจะมาดูแลผมที่โรงแรม แต่เผอิญมีงานก็บอกมีชุมชนอะไรเยอะแยะในเมืองใกล้ๆอะไรเนี่ย
ใช่ ผมก็ไม่รู้ไปลำดับที่สักหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้เปิดแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ากำนันตัวจริงเป็นยังไง
อีกครั้งครับสำหรับเสียงปรบมือในรุ่นนี้เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ gate start ในรุ่น
หลบนิดนึง นายกหลบนิดนึง